ถอดสบงแล้วทรงพลัง ทิดไพรวัลย์วีนกลับ หลังแอนตี้แฟนด่าบวชเสียข้าวสุก ทิดไพรวัลย์ วรรณลูก อดีตพระชื่อดังจากวัดสร้อยทอง ตอบกลับข้อความของชาวเน็ตเกรียนคีย์บอร์ดรายหนึ่ง ที่มาวิจารณ์ว่าการรับประทานหมูกระทะนั้นเป็นการบวชเสียข้าวสุก โดยอดีตพระดังตอบกลับแบบร้องต้องซีดว่า กูขโมยถ่านบ้านมึงมาปิ้งหมูหรอ ควันจากเตาหมูกระทะลอยเข้าบ้านมึงหรอ อยากจะเสร่อว่ามีธรรมะ แต่จิตใจสกปรกโสโครก สุภาพกับคนที่ควรสุภาพ กับอีพวกสันขวานนี่ต้องด่ามัน สำหรับมหาไพรวัลย์ ลาสิกขาเมื่อเช้าวันที่ สาม ธันวาคม ได้รับความสนใจจากโลกออนไลน์ เมื่อถ่ายทอดสด พูดคุยเรื่องธรรมะกับชาวโซเชียล ด้วยสไตล์ที่สนุกสนานและเป็นกันเอง ทั้งยังใช้คำศัพท์ที่เป็นที่นิยมเพื่อเข้าถึงกลุ่มคนด้วย ทำให้มีผู้ชมไลฟ์สูงสุดถึง สองแสน คนพร้อมกัน ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com